คุณชินวรเนี่ยนุ่งผ้าถุงท่านผู้ชมแล้วก็รำค่ะในพิธีนะซึ่งมันเป็นพิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกลับคืนสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะที่โบราณสถานแล้วก็โบสถ์พราหมณ์นะคะซึ่งถือว่าเป็นภาพแปลกตาเลยนะคะเราไม่ค่อยจะได้เห็นแบบนี้มาก่อนเอาเป็นว่าไปดูบรรยากาศดีกว่าค่ะ
อ๋อ
ตายแน่นะของน้องก็หวานอิ่มยิ้มก็หวานยดย้อยเหมือนดังยดน้ำอ้อยยดย้อยใส่ดวงแด ดวงแด
เออ นี่ ผมอยู่ใต้หลายปีก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะ
หรอ
เป็นชุดพื้นเมืองแบบนี้อาจจะเป็นชุด ชุดถิ่นนะ ชุดพื้นถิ่นของคนนครศรีธรรมราชนะแต่ว่าไม่ค่อยเห็น
ก็คงจะอย่างนั้นน่ะ
เออนะ
เห็นไหมก็บอกแปลกตาไหมล่ะ
เออแปลกตานะเพราะว่าทางใต้นี้ไม่ค่อยเห็นนะชุดแบบนี้นะ
นี่คือลูกสาวของจินวรเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้นะ
เออ อ่า อ๋อจะลงสสนะรู้สึก
ใช่ใช่ใช่ลูกสาวจะลงสส
ใช่ไหม สมัยหน้าเนี่ย